สวัสดีครับ วันนี้พบกับ น้ำยันฮีวิตามินซีวอเตอร์นะครับ อันนี้ฝาสี เหลืองส้มเหลืองส้มนะ โอเค วิตามินซี 200% เพื่อสุขภาพนะ โอเค เป็น ยันฮีวิตามินซีวอเตอร์ กราสเจลลี่ เครื่องดื่มผสมน้ำเฉาก๊วยสกัดและวิตามินซีอ๋อ โอเค หน้าตาเป็นอย่างนี้ พลังงานเท่าไหร่ดูสิ0กิโลแคลอรี่นะครับ โอ้ Active Ingredient มี อะไรเนี่ย grass jelly 1.8 มิลลิลิตร แล้วก็วิตามินซี 120 มิลลิกรัมนะครับ โอเค ให้วิตามินซี 120 มิลลิกรัม น้ำเฉาก๊วยคือ grass jelly นั่นแหละ โอเค มาเดี๋ยวมาชิมน้ำกัน ปิ้ง น้ำสีใสๆ อ้าว ก็น้ำกินนี่ โอเค ดมกิน กินเหมือนน้ำเฉาก๊วยนิดนึงเลยเนาะ แต่ไม่ค่อยเข้มข้น เดี๋ยวชิมน้ำก่อน โอเค นานกินน้ำเฉาก๊วยเจือจาง โอเค อร่อยดีครับ เป็นทางเลือกเพื่อสุขภาพนะครับ ขอบคุณครับ